คุณผู้ชมคะวันนี้เราปิดข่าวนี้เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมไว้เป็นอุทาหรณ์เพราะว่าแก๊สหุงต้มเนี่ยมีทุกครัวเรือนหลายคนอาจจะมีการดัดแปลงต่างๆนานาอาจจะเกิดเหตุร้ายเหมือนรายนี้นะคะเป็นเหตุการณ์แก๊สรั่วนะคะแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาบริเวณร้านขนมครกภายในตลาดรัตนากรเทพประสิทธิ์เมืองพัทยาค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยานะคะต้องเร่งเข้าไประงับไฟที่กำลังลุกไหม้ถังแก๊สขนาด สิบห้า กิโลกรัมในล็อกขายก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงภายในตลาดรัตนากรเทพประสิทธิ์ของเมืองพัทยาในช่วงที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปดับไฟเนี่ยมีคนถูกไฟลวกสามคนนะคะทางด้านคุณประยูนแสนนอกเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะขณะที่กำลังจุดไฟเพื่อที่จะทำขนมครกขายได้ยินเสียงแก๊สน่ะมันรั่วออกมาตอนนั้นตัวเองเนี่ยกำลังนั่งแปรงฟันอยู่ก็เลยลุกขึ้นมาช่วยกันตรวจสอบแต่ว่าไฟเนี่ยบันดันพุ่งออกมาอย่างแรงแล้วก็ลวกแขนและขาจนตัวเองได้รับบาดเจ็บ ขณะเดียวกันนายสมควรสะแก้วนะคะเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าจังหวะที่ได้ยินเสียงแก๊สรั่วออกมาเนี่ยตนก็พยายามที่จะเข้าไปดับไฟแล้วนะคะแต่ว่าสายแก๊สเนี่ยมันหลุดออกมาทำให้ทั้ง แก๊สแล้วก็ไฟเนี่ยพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วทีนี้จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เขาบอกแบบนี้ค่ะว่าต้นไฟเนี่ยคือต้นเพลิงเกิดจากสายยางที่ต่อเข้ากับถังแก๊สมันเป็นสายยางที่ผิดประเภทเพราะว่ามันไม่ทนความร้อนก็เกิดการละลายขึ้นมาทนความร้อนไม่ไหวนะคะจึงเกิดเป็นไฟลุกไหม้ขึ้นมาแล้วก็เกิดเหตุการณ์ดังภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะในส่วนของถังแก๊สถึงแม้ว่าจะนำไปเปลี่ยนหรือว่านำไปเติมเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
ในส่วนของรอยต่อข้อต่อ